สวัสดีค่ะ แม่หมอเอยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรักศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดแชร์ แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขา แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆเก็บเอาแต่พลังงานบวกบวกกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดเราเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description ขวามือใต้คลิปสัญลักษณ์ที่เหมือนสามเหลี่ยมหัวคว่ำกดลงไปคุณจะเจอรายละเอียดในการติดต่อแม่หมอ คุณจะเจอรายละเอียดอื่นๆที่แม่หมอใส่เอาไว้ให้ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่อง ใครคือคู่คนสุดท้ายที่อยู่กับคุณจนจบภพชาตินี้ สำหรับวันนี้แม่หมอใช้ไพ่ชุด Tarot de la Nuit และ The Romance Angels Oracle คลิป Random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ ก่อนอื่นเรามาดูธาตุราศีหรือข้อมูลที่ไพ่จะบอกเราเพิ่มเติม หากใครข้อมูลตรงเป็นไปได้ว่าคลิปแรนดอมนี้คำทำนายจะตรงกับดวงชะตาของคุณ 80% ถึง 100% ก็เป็นได้ ธาตุลมราศีกุมเมถุนตุล ธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู และธาตุดินราศีมังกรพฤษภกัน ตัวเลขที่เกี่ยวข้องอาจเป็นวันเกิดเดือนเกิด หรือวันที่ที่มีเหตุการณ์สำคัญระหว่างคุณกับเขา ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง เลข 1 2 6 7 12 20 21 วันที่เกี่ยวข้อง วันจันทร์ อังคาร พุธ และศุกร์ Random for you ใครคือคู่คนสุดท้ายที่อยู่กับคุณจนจบภพชาตินี้ Five of Cups คู่คนสุดท้ายคนนี้ คือคนที่ เขาและคุณจะต้อง ผ่านความเจ็บปวดในความรักที่แสนสาหัสมาก่อน จึงจะได้พบเจอกันได้ จึงจะได้มารักกัน จึงจะถึงดวงชะตาของกันและกัน มีพลังงานคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หรือหมายถึงตัวคุณ จะต้องช้ำรัก เสียใจอกหัก ผิดหวังอย่างหนักในความรักมาก่อน และคุณกับเขาเนี่ย มาพบกันเจอกันในวันที่หมดศรัทธาในความรัก หรือเจ็บปวดอย่างหนัก จนไม่อยากจะเชื่อแล้ว ว่าชีวิตนี้จะมีความรักแท้ หรือจะมีใครสักคน ที่จะมาอยู่เคียงคู่กันจนจบภพชาตินี้ได้ Ten of Wands พลังงานของคนที่ หนักใจ ความรักในอดีตถูกเอาเปรียบ ถูกทำร้ายจิตใจ บางคนถูกทำร้ายร่างกาย ผู้หญิงในไพ่เนี่ย ชุดเจ้าสาวเขาไฟไหม้ หมายถึงความรัก ที่คุณเคยผ่านมาในอดีตกว่าจะเจอใครคนนี้ เจ็บปวดแสนสาหัสมาก และตัวของเขาเองก็ผ่านชะตากรรมในเรื่องความรักไม่สมหวังอย่างหนักมากมาเช่นกัน กรณีที่1 ทั้งคุณและเขาเคยถูกนอกกายนอกใจ กรณีที่2 ทั้งคุณและเขา เลือกคนผิดไปแต่งงาน ไปมีคู่ครองคนรักที่เอาเปรียบเห็นแก่ตัว เห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตนในเรื่องเงิน หรือว่าเลือกคบคุณ เลือกคบเขาด้วยผลประโยชน์บางอย่าง ไม่ใช่ความรักเป็นสำคัญ เจ้า High Priestess ใครคนนี้เป็นคนที่ มีเสน่ห์ในตัวเองอย่างมาก รูปร่างหน้าตาดี ผิวพรรณดี บุคลิกภาพดี และก็เป็นคนที่ไม่พูดมาก ไม่พูดเยอะ คุยไม่เก่ง สื่อสารความรู้สึกไม่เก่ง ตอนที่เขาเจอคุณเนี่ย ความรู้สึกชอบ ความรู้สึกรักอย่างมากมาย แต่เขาไม่แสดงออกเลย เก็บทุกอย่าง เก็บไว้ภายในหัวใจ เหตุผลแรกคือเขากลัว ความรักในอดีตทำให้เขาเป็นคนที่เชื่องช้ามากๆในความสัมพันธ์ เขาจะคอยแอบส่อง แอบมอง แอบดูคุณ แอบศึกษาคุณอยู่ไกลๆ จนกว่าเขาจะเริ่มมั่นใจแน่ใจ นะว่าคุณมีความดีมากพอ ว่าคุณโสดจริงๆ เขาถึงค่อยขยับขยับความสัมพันธ์ จะไม่ใช่ความรักที่มาเจอปุ๊บรักกันปั๊บรวดเร็วเหลือเกิน จะไม่ใช่พลังงานเช่นนั้น คนคนนี้เขาจะช้าในความสัมพันธ์ ช้าแต่ชัวร์ Nine of Wands ใครคนนี้ คู่คนสุดท้ายที่จะอยู่กับคุณจนจบภพชาตินี้ เขาทำให้คุณอึดอัดใจ กดดัน เครียดคิดมาก เพราะว่าคุณไม่รู้เลย คุณดูไม่ออก คุณดูอาการเขาเนี่ยคุณประเมินไม่ได้เลยว่าเขาชอบเขารักคุณหรือเปล่า อยู่ไม่หายแต่ก็ไม่ได้ชัดเจน ไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์อย่างรวดเร็ว หรือบางคนเป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับผุผุโผล่โผล่ เหตุผลที่เขาทำเช่นนั้น เพราะเขาเนี่ยอยากจะศึกษาคุณเรียนรู้คุณในเวลาที่ยาวนาน ถ้าหากสม่ำเสมอก็จะต้องพัฒนาความสัมพันธ์ให้เป็นสเต็ปที่สูงขึ้นมั่นคงขึ้น เขายังอยากใช้เวลาที่ยาวนาน เขาก็เลยเลือกที่จะเงียบ หยุดชะงักในความสัมพันธ์อยู่เสมอเลยอะ เมื่อถึงจุดที่ เขาจะก้าวไปข้างหน้า เขาก็จะหยุด ก้าวไปข้างหน้าแล้วก็จะหยุดจะเป็นอย่างนี้นะทำให้คุณเนี่ยเหนื่อยใจ รู้สึกอึดอัดใจหรือบางคนกดดันมากๆ คุณเนี่ยคิดสารพัดเลยว่าคนคนนี้เขาไม่จริงใจมั้งแหละ ว่าเขาอาจจะมีคนอื่นในความสัมพันธ์ทำให้คุณกดดันกับการที่คุณต้องคิดมาก กับเรื่องที่เขาไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ในตอนแรก The Fool บางเคสบางกรณี คุณไปก่อนไม่รอแล้วนะคุณกับเขาเนี่ยห่างกันออกไป คุณก็เงียบนิ่งเฉยเป็นอิสระต่อกัน ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันในช่วงขณะเวลาหนึ่งเลยทีเดียว คุณเลือกที่จะหันหลังให้เขา เพราะคุณเนี่ยไม่อยากจะรอแล้วกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน กับความสัมพันธ์ที่เขาเองไม่ยอมที่จะให้สถานภาพใดๆ หรือบางคนเนี่ยเปิดโอกาสให้คนอื่น คุยกับคนอื่น รับตัวเลือกอื่นเข้ามา มีอิสระต่อกันอย่างแท้จริง ไม่ได้พูดไม่ได้คุยไม่ได้รับรู้ข่าวคราวในชีวิต แต่เขาเองก็ไม่ได้ไปไหนนะ ยังวนเวียนคอยแอบมองแอบส่อง คอยให้เวลาเป็นคำตอบว่าหัวใจเขาเนี่ย รักคุณจริงๆ ในเวลาที่คุณเงียบนิ่งไปไม่ได้คุย เขาคิดว่าถ้าเขายิ่งคิดถึงคุณ เขาไม่อาจที่จะลบคุณตัดคุณออกจากสมองออกจากหัวใจได้ นั่นแปลว่าคุณคือความรัก ความรักแท้จริงของเขา เมื่อคุณไม่ได้คุยกัน นะเขาก็ยิ่งรู้แล้วว่า สิ่งที่ขาดหายไป นะอิสรภาพที่คุณทำให้เกิดขึ้น คือสิ่งที่ทำให้เขาทุกข์ใจ The Lovers เมื่อเขารู้หัวใจตัวเองเช่นนั้นแล้ว ถึงแม้เขาจะหวาดกลัว กับความรักที่เจ็บปวดในอดีตมาก่อน เขาก็ไม่อาจจะยอมสูญเสียคุณไปได้ เขาจะกลับเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์ หรือกลับเข้ามาให้สถานภาพกับคุณอย่างชัดเจน คุณจะได้เป็นคู่แฟน คู่รัก คู่ครอง เขาจะแสดงออกในความรู้สึกมากขึ้น เพราะเขามั่นใจแล้วว่าคุณเป็นคนดีมากพอ เขามั่นใจแล้วว่าคุณไม่เจ้าชู้ คุณจะซื่อสัตย์รักเดียวและไม่ทำให้เขาเจ็บปวด ใครคนนี้เป็นคนคลั่งรักนะ เมื่อเขาเปิดเผยความรู้สึก เขาจะแสดงออกในความรักอย่างชัดเจน เขาเป็นคนชอบการสัมผัส ชอบการแตะเนื้อต้องตัวนะ หรือแสดงความรักอย่างมาก ใครคนนี้เป็นคนที่จะติดคุณมากๆ ไปไหนไปด้วย อยู่กับคุณแทบจะตลอด 24 ชั่วโมง นะ แล้วก็เป็นคนที่หึงหวงหนักมากด้วย หากใครมองคุณเนี่ย เขาไม่ยอมหรอกนะ จะต้องแสดงอาการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของขึ้นมา ให้คนอื่นรู้ ให้โลกนี้รู้ว่าคุณเป็นของเขา The Devil คนคนนี้เป็นคนที่เคมีตรงกันกับคุณอย่างมาก โดยเฉพาะเรื่องบนเตียง เรื่อง 18 บวก มีเซ็กส์ที่เข้ากันดีอย่างยอดเยี่ยม รสนิยมในทิศทางเดียวกัน คุณกับเขารู้ใจกันนะ สามารถที่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยถึงฝั่งฝัน มีความสุข มีความสมดุลและเท่าเทียมนะ ในเรื่อง 18 บวก เสน่หาราคะ และใครคนนี้เขาลุ่มหลงคุณหนักมาก ทั้งรักทั้งหลง ไม่ว่าคุณจะรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร คุณสวย คุณหล่อ คุณถูกใจ ถูกสเปค โดนใจเขามากนะ เขาลุ่มหลงหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณ Page of Pentacles ใครคนนี้เป็นคนที่ทำงานเก่ง หาเงินเก่ง และเขาเนี่ยชอบที่จะเปย์คุณ เขามักจะมีความคิดว่าถ้าเขารักใครเนี่ย เขายินดีที่จะซื้อสิ่งที่เป็นความสุขของคุณ ยอมจ่ายยอมเปย์นะ ใครคนนี้เป็นคนที่ยุติธรรมกับคุณเสมอในทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องเงิน เขาจะไม่เอาเปรียบ จะไม่เห็นแก่ตัว จะไม่ขี้งกกับคุณ Queen of Pentacles เขาเห็นค่าในตัวคุณอย่างมาก มากมายจริงๆ คุณเป็นรักแท้ของเขาอ่ะ เขาเจ็บปวดมาทั้งชีวิต คุณเองก็เช่นกัน คุณเองอ่ะทุกข์ใจเจ็บปวดมาทั้งชีวิต เมื่อต่างฝ่ายต่างเจอกัน กลายเป็นเห็นคุณค่า หวงแหนซึ่งกันและกัน เพราะนี่คือรักแท้ของกันและกัน เขาเห็นค่าในตัวคุณ คุณเห็นค่าในตัวเขา และตัวของเขาเนี่ย ยิ่งเห็นค่าคุณเท่าไหร่นะ ยิ่งดูแลคุณดีมากขึ้นเท่านั้น คุณจะมีความสุขอย่างมากมายในหัวใจ คุณจะอยู่อย่างสุขสบาย ไม่ว่าใครคนนี้จะหาเงินได้เท่าไหร่ ไม่มีข้อแม้ ไม่มีข้อจำกัดสำหรับคุณ เขาจะจ่าย เขาจะเปย์ เขาจะดูแลคุณให้สุขสบาย Five of Wands เหตุการณ์เมื่อคุณกับเขาพบเจอกัน มีเหตุการณ์ที่ต้องแยกจากกันก่อน หรือมีเรื่องที่ทำให้คุณน้อยใจเสียใจ นะต้องห่างกันไป ต้องเป็นอิสระต่อกันในช่วงขณะเวลาหนึ่ง ดูไพ่ใบนี้นะ ต่างคนต่างอยู่ในโลกของตัวเอง แต่ในช่วงแยกจากต่างคนต่างคิดถึงกันหนักมาก เศร้าโศกเสียใจ รู้เลยว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีอิทธิพลต่อหัวใจอย่างมาก คุณกับเขาจะได้คำตอบว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นคู่แท้กัน ห่างกันแค่ไหนก็ต้องวนกลับมาใหม่ ห่างกันเพียงใดก็ไม่สามารถที่จะ move on ตัดใจจากกันได้เลย The Magician ใครคนนี้เป็นคนที่เฉลียวฉลาดสติปัญญาดี หน้าที่การงานของเขานะอาจทำงานอยู่ในจุดที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน เช่นเป็นแพทย์ วิศวกร เภสัชกร นักบิน ครูอาจารย์ หรือเป็นคนที่ทำงานอยู่ใน จุดที่มีความกดดันมาก ต้องใช้อำนาจการตัดสินใจอย่างสูงสุด หรือใช้สมองหนักมากเกี่ยวกับตัวเลขนะ คนคนนี้เป็นคนฉลาดสติปัญญาดีมากๆ เขาจึงร่ำรวยมั่งคั่งจากความเก่งกาจในตัวของเขา อีกความหมายเนี่ย ใครคนนี้นะ เป็นคนที่จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรร ขีดโชคชะตาให้มาเป็นคู่ของคุณอย่างแท้จริง คู่คนสุดท้ายที่จะอยู่กับคุณจนจบภพชาตินี้ นะ คือคนที่มีบุญบารมีมีวาสนาเท่าเทียมกับคุณ นะ เป็นคนที่มีความคิดสติปัญญาดี มีการวางแผน การใช้ชีวิตอย่างดีเยี่ยม เมื่อคุณอยู่กับเขาคุณจะมีความสุขมาก เพราะเขาวางแผนชีวิตได้เป็นอย่างดี วางแผนที่จะดูแลคุณ วางแผนในเรื่องการเงิน วางแผนในงานของเขา หรือวางแผนครอบครัวได้อย่างดีเยี่ยม Six of Swords สถานการณ์ที่คุณอยู่กับเขาเนี่ย คุณสองคนจะรู้สึกสุขสงบในใจ บางคนเนี่ยไม่ต้องพูดกันเยอะ เป็นพลังงานจากจิตวิญญาณที่สื่อสารกันได้ มองตาก็รู้ใจ ชอบเดินทางท่องเที่ยว ชอบพากันไปนะทำกิจกรรมหรือสถานที่ที่คุณและเขาชอบแล้วก็ชอบเหมือนกันด้วย หรือหากบางอย่างที่มีความแตกต่าง แต่กลับมีความชอบแล้วก็ยอมรับในความแตกต่างของอีกคนหนึ่งได้เป็นอย่างดี King of Cups ใครคนนี้นะ เป็นคนที่คุณจะรับรู้ได้ถึงความรักอย่างแท้จริง คู่คนสุดท้ายที่อยู่กับคุณจนจบภพชาตินี้ เป็นคู่ที่รักคุณมากที่สุดในชีวิต ไม่ว่าคุณจะมีความรักมากี่ครั้ง คนนี้คือความรักอย่างมากมาย คือความรักที่จริงใจ ความรักที่ซื่อสัตย์ซื่อตรง หรือบางคนเนี่ย หากโสดมาทั้งชีวิต คิดว่าไม่มีแล้วความรัก คุณคือคนที่โชคดีมากที่จะได้เจอใครคนนี้ที่เป็นรักแท้ที่เขารักคุณหมดหัวใจ Page of Swords แต่คนคนนี้ก็มีนิสัยเด็กๆบางอย่าง โดยเฉพาะเวลาที่หึงหวงคุณ ทำเป็นงอนสะบัดหน้าเชอะใส่คุณเลยนะคนนี้ ไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม เวลาเขาหึงหวงคุณเขาจะมีอาการแสดงออกหนักมาก หรือเขาว่างอนเก่ง ชอบให้คุณแสดงความรักที่ชัดเจน หรือแสดงว่าเขาเป็นคนสำคัญอยู่เสมอ The Chariot ใครคนนี้เป็นพลังงานคนทางไกล อาจเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาต่างวัฒนธรรม ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างภาค หรือว่าเป็นคนไทยที่ทำงานในต่างแดนก็เป็นไปได้ หรือคุณพบเจอเขาจากการเดินทาง พบเจอเขาในสื่อโซเชียลในโลกออนไลน์ เป็นใครสักคนที่อยู่กันคนละสุดทวีปซีกโลก แต่ก็พบเจอกันได้อย่างง่ายดายราวกับปาฏิหาริย์ The Hermit ไม่ว่าชีวิตคุณจะทุกข์โศกเศร้า มืดมนกับความรักมากี่ครั้งกับใครก็ตาม คนคนนี้จะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกหยุดนิ่งและสุขสงบ เป็นคนที่คุณจะรับรู้ได้ จิตวิญญาณคุณบอกคุณเลยว่าเมื่อเจอใครคนนี้สิ้นสุดการรอคอย สิ้นสุดแล้วแห่งความเจ็บปวดทุกประการในอดีตที่ผ่านมา เขาจะเป็นแสงสว่างนำทางให้คุณ ทางเรื่องความสุขทางใจ ความมั่นคงในชีวิต คุณกับเขาเนี่ยจะพากันไปทำกิจกรรมนะ เป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์กับโลกใบนี้ มีพลังงานความเป็น soulmate twin flame นะ เป็นเนื้อคู่กันอย่างแท้จริง หรือคู่แท้ทางจิตวิญญาณ คุณสองคนเนี่ย บางคนนะ บางคู่ชอบไปทำบุญ ไปวิปัสสนานะ หรือบางคนก็ชอบไปทำทานช่วยเหลือสัตว์ ช่วยเหลือเด็ก ช่วยเหลือคนยากจน เมื่อคุณสองคนอยู่ด้วยกันรักกัน จะนำพากันไปทำความดีอย่างชัดเจน แล้วคุณน่ะจะเป็นคนที่ดีขึ้น เขาเองก็เช่นกัน หากคุณมีข้อเสีย ข้อใดก็ตามเมื่อพบเจอคนคนนี้นะ คุณจะดีขึ้น เช่น หากคุณเป็นคนใจร้อน พอคุณรักคนนี้คบคนนี้คุณจะใจเย็นขึ้น มีเหตุและผลมากขึ้นนะ ชีวิตคุณเนี่ยจะมีความสุขมากๆ ไม่ทะเลาะกัน ไม่วุ่นวายนะ จะสามารถยอมรับเหตุผลในกันและกันได้ เดท ความหมายแรก เมื่อคุณเจอใครคนนี้ สิ้นสุดจบแล้วซึ่งความเจ็บปวด ทุกข์ทรมานกับคู่กรรมหรือคู่ผ่านคนใดก็ตาม ที่เคยผ่านมาในชีวิต ความหมายที่สองคือใครคนนี้แหละ คนที่คุณจะอยู่กับเขาจนวันสุดท้ายของชีวิต มีเพียงความตายเท่านั้นจะพรากคุณสองคนจากกันได้ในภพชาตินี้ เพราะเขาคือคู่คนสุดท้ายที่จะอยู่กับคุณจนจบภพชาตินี้ ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Give your relationship a chance ให้โอกาสในความสัมพันธ์นี้ อย่างที่ไพ่บอกอะคุณกับเขาจะต้องมีช่วงที่ไม่เข้าใจกันหรือแยกจากกันไปห่างกันไปเป็นอิสระต่อกัน และเมื่อเขากลับเข้ามา โปรดจงให้โอกาสความรักนี้เถิด คุ้มค่านะกับความสัมพันธ์นี้ เมื่อเขากลับมาทำงานในความสัมพันธ์นี้ คุณจะได้รับความรักที่ดีที่สุดจากเขา Relation Factor พลังงานไพ่เหมือนกันเลยนะ มีความแตกต่างห่างไกลเป็นคนทางไกล หรือคุณกับเขามีความแตกต่างกันอย่างมากนะในเรื่องชาติ ศาสนา ภาษา วัฒนธรรม การใช้ชีวิตในสังคมนะหรือว่าสถานภาพทางการเงิน มีความแตกต่างอย่างมากมาย แต่เหมือนหยินหยางนะที่อยู่ด้วยกันแล้วกลับสมบูรณ์เติมเต็ม Let's go off control issue ไม่ต้องเร่งรัดสถานการณ์ เขาจะมาในจังหวะชีวิตที่คุณปล่อยวาง ไม่ได้มองหาความรักหรือไม่ได้วิ่งตามไล่ล่าความรักอีกต่อไป เขาคือของขวัญจากจักรวาลอย่างแท้จริง ปล่อยชีวิต ทำชีวิตให้มีความสุข ปล่อยชีวิตให้เป็นไปตามโชคชะตา กลับมาดูแลตัวเอง โฟกัสที่การพัฒนาตัวเองนะ และเมื่อถึงวันเวลาที่เหมาะสม สถานการณ์ความรักแท้หรือคู่คนนี้จะเข้ามาในชีวิตของคุณเอง Attraction แรงดึงดูด จะมีแรงดึงดูดอย่างมากเมื่อคุณได้พบเจอเขา จะเป็นรักแรกพบ คุณกับเขาเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าใครคนนี้คือคนที่ใช่ เพราะคุณจะไม่เคยรู้สึกอย่างนี้กับใครมาก่อนตลอดชีวิตที่ผ่านมา เขาเป็นคนที่คุณไม่สามารถจะลืมเลือนจากสมองจากหัวใจได้เลย ในช่วงขณะที่ห่างกันก็คิดถึง หรือบางช่วงที่ไม่เข้าใจกันนะก็ไม่เคยคิดที่จะตัดใจหรือ move on ยังอยากจะวนเวียนย้อนคืนกลับมา คุณสองคนมี passion ต่อกันอย่างมาก ต่างคนต่างลุ่มหลงในกันและกัน มีเสน่หาแรงดึงดูดต่อกันเสมอ Chemistry คุณสองคนมีเคมีที่เข้ากันอย่างมาก โดยเฉพาะเรื่องเซ็กส์ เรื่องทางเพศนะมีแรงดึงดูดอย่างมหาศาล คุณกับเขามีความสุขมากที่สุดเป็นคู่ที่สามารถที่จะถ่ายทอดนะพลังงานความสุขให้กันได้อย่างดีเยี่ยม รวมถึงไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตในด้านอื่นๆ ชอบอะไรคล้ายๆกัน ไม่ชอบอะไรคล้ายๆกัน แล้วคุณสองคนเนี่ยเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง ชีวิตคุณสองคนน่ะไม่ต้องการคนรายล้อมรอบตัวมากมาย อยู่กันสองคนก็พอ อยู่อย่างสุขสงบมีความสุขในจิตใจ Engagement ใครคนนี้คือคู่มั่นคู่หมายคู่แต่งงาน ความสัมพันธ์ที่จริงจังชัดเจน คู่ที่จะได้ป่าวประกาศบอกสังคมนี้บอกคนในโลกนี้ ว่าเป็นสามีคุณเป็นภรรยาคุณ เขาคนนี้แหละคือคู่คนสุดท้ายที่จะอยู่กับคุณจนจบภพชาตินี้ แม่หมอขอจบคำทำนาย Random for You วันนี้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคิปข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ